ใส่เส้นลงไปเลย ฟึบ อื้อหือก๋วยจั๊บ โอ้น่ากินมาก สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินก๋วยจั๊บฮ้อนๆนำกันค่ะ ซดก๋วยจั๊บร้อนๆกัน เฮ็ดก๋วยจั๊บกินเองเลยเด้มื้อนี้ ปกติก็เฮ็ดกินเองอยู่แล้ว <laughs> มื้อนี้เราได้ก๋วยจั๊บเจ้าของมาค่ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บพากิน ในห่อก็สิมีเส้น มีเส้นพริกหน้าพริกป่น แล้วก็มีหอมเจียวแล้วก็ผงน้ำซุปค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเลยตั้งน้ำให้เดือด ใส่ผงน้ำซุปลงไป ฉีกใส่ลงไปเลย จากนั้นเนาะค่ะใส่เนื้อสัตว์ที่เราอยากกินลงไป มื้อนี้หมวยได้คอไก่ต้มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง คอไก่ต้มเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย ใส่เลือดค่ะพี่น้อง เลือดไก่ เลือดก้อนแบบนี้ล่ะ หมูสับค่ะพี่น้อง เนื้อสัตว์นี่ไผมักกินหยังก็ใส่ลงไปเลยเด้อค่ะ เนื้อสัตว์ตามชอบเลย ไผมักกินไข่ก็ใส่ไข่ มักกินกุ้งก็ใส่กุ้ง ใส่ลงไป นี่คะน้าหวานค่ะพี่น้อง มีแต่ก้านเลยค่ะมื้อนี้ ใส่ลงไปเลย คะน้าหวานก้านยักษ์ ฟึบ อีกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง อยากกินผักหลายๆค่ะให้เนื้อสัตว์ในนี้สุกแล้วก็น้ำเดือดอีกรอบนึงแล้วเราจั่งสิใส่เส้นลงไปค่ะต้มให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่าอ่ะห่อหนึ่งสิได้หลายส่ำใด แต่ว่าความหลายนี่ก็อยู่นำเครื่องนำเด้อค่ะพี่น้อง เครื่องน้อยเครื่องหลายคือกัน เอา หมูสุกแล้ว น้ำเดือดอีกรอบ ใส่เส้นลงไปเลย ฟึบ นะ โอ้ สไตล์คนพิบูลบ้านหมวยนี่ เส้นแบบว่า เส้นจะต้มบ่สุกแห้งเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าความร้อนเพิ่นจะมาสุกต่ออยู่ในถ้วยเนาะค่ะ ก็สิเป็นแบบว่าขาวๆแหน่จักหน่อย นี่ ปิดไฟเลย อันนี้คือได้แล้ว ใส่เครื่องที่มาในซองเลยค่ะ หอมเจียว พริกป่น แล้วก็ที่เด็ดค่ะพี่น้อง พริกหน้า นี่ใส่ลงไปเลย ก๋วยจั๊บสูตรพริกหน้า อืม ใส่พริกหน้าเข้าไปแล้วหอมแห้งเด้อค่ะพี่น้อง จากนั้นต้นหอมผักชีสักหน่อยหนึ่ง ใส่เบิดเลย มักหอมๆ เดี๋ยวหมวยถอดปลั๊กออกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ถอดปลั๊กออกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าอ่ะ กินในหม้อแล้วใช้ช้อนระวังไฟช็อตว่าซั่น อื้อหือ ก๋วยจั๊บ โอ้ น่ากินมาก ต้มฮ้อนๆเลยค่ะ เบิ่ง เบิ่งเส้น อื้อหือ อย่าต้มดนเด้อค่ะพี่น้องเส้น ใส่หมูใส่เนื้อ พอหมูกับเนื้อสุกอะถ้าให้น้ำเดือดอีกเทื่อนึงจั่งใส่เส้นค่ะพี่น้อง นับไปประมาณบ่ถึงหนึ่งนาทีเส้นก็สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อืม น้ำซุปนัวแห้ง ใส่พริกหนาเพิ่ม พริกหนานี่ก็จะเพิ่มความหอม ความกลมกล่อม นี่ก๋วยจั๊บเราก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้ น่ากินบ่คะพี่น้อง อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มแห้ง อร่อยมาก แซ่บ คะน้าหวาน อืม เลือดไก่ ต้มกินง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บห่อเดียว มีเครื่องมักกินหยังก็ใส่ลงไป ข้อไก่ คอไก่นี่เมื่อต้มสุกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ต้องเอามาต้มอีกเทื่อหนึ่ง หืม น้ำซุปนัว ฮ้อน กินในหม้อแบบนี้ก็เออเก็บความร้อนได้ดนเนาะค่ะพี่น้อง มัน ผู้ใดแบบว่ามักกินแบบสดร้อนๆนี่ถูกใจเลยค่ะ อืม อืม ฮ้อน แต่ว่าแซ่บ ก๋วยจั๊บซองมีติดบ้านก็สะดวกค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่หออยู่ออฟฟิศหิวดึก ก็เอามาต้มกินได้เลย ทางบ้านฝนตกบ่ค่ะพี่น้อง อุบลฝนตกแฮงคักกับอั่นทางเขมราฐแต่ว่าพิบูลนี่ <laughs> แทบจะบ่ตกเลย จักจะได้กินต้มอึ่งนำเขาหรือบ่ อู้อันนี้ ก้านใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง อืม หมูสับ เป่าดูแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องร้อน กินคาหม้อจั่งซี้แบบ ได้ฟีลแรงค่ะ หมูสับก่อน อืม อืม อร่อยมาก ควัน อายทวนๆขนาดกินแบบมาตันดนแล้วค่ะพี่น้อง เหงื่อก๋วยจั๊บฮ้อนค่ะค่ะพี่น้องมึงเหงื่อ เหงื่อแตกเต็มเลย รู้สึกว่าหม้อเขาอาจจะเก็บความร้อนได้ดีเนาะค่ะ ความร้อนก็ยังแบบว่าคงอยู่ อืม ต้มก๋วยจั๊บมักใส่เลือดหลายๆค่ะพี่น้อง แซ่บ ได้หม้อมาใหม่ก็เลยแบบว่าลองเอามาต้มแบบนี้เบิ่ง ต้มให้พี่น้องเบิ่งนำกัน กินจนเส้นเบิดยังบ่ทันเซาร้อนอยู่ค่ะพี่น้อง เหลือแต่แบบว่า ขอไก่ กับผักแหน่น้อยหนึ่ง ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปซดต่อให้เพิ่นเซาร้อนกว่านี้ก่อน